สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไป ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ปก จังไดล่ะนี่ปก อันนี้เพิ่นบอมาด้วยค่ะ สูตรหนึ่งไม่มาแต่มาสูตรสองเด้ง มา4 84กับ49 <laughs> จะเป็นลมปวดหัวนำเลย จีนมาบ่ จีนมา9ค่ะ 95ก็ต้องกลับ มา88ค่ะ นะฮะนะฮะ ห่างเด้อพี่น้องห่างเด้อ ห่างนี่มา อันนี้ไม่มาค่ะ มา6ค่ะ มา64 64มันจังไดล่ะ64 64มาเด้งเลยนะคะ ตามใบใครไม่เข้าใจไปย้อนคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มา อะไรที่หลุดไปสูตรหนึ่งสูตรสองเดี๋ยวมาซ่อม อ้าวไปไหนแล้วเอ่ย ไป231ดูออเดอร์เน้นนะคะ ดูให้ดีนะคะในใบทุกคนที่หนูเขียนว่าอะไรนะ ไม่อยากเปลี่ยนปากกาแล้ว ไปเลยใบยาวๆเลยค่ะ มี13ก็ต้องมี73นะคะนี่เน้นนะคะดูให้ดีนะทุกคนดูในใบให้ดีเด้อ ไม่อยากเปลี่ยนคนละสีแล้ว อ่ะคนฝั่งนี้ฝั่งนี้ แล้วก็ได้ค่ะ ไป4521มี21ก็ต้องมี72ทุกคนเชื่อไหมจีนปกติกับจีน VIP ไปสูตรเดียวกันเลยนะคะ ไป21เหมือนกันเลยนะ จีน ฝนจะตกแล้วว้าย ฝนตกทุกวันเลย เป็นอะไรที่ น่าเบื่อเด้อน้อง 08 กับ 04 48 นี่มาจาก VIP นะทุกคน เนี่ยค่ะจากตรงนี้จากตรงนี้ ไม่มี2112ค่ะมาคือมามันเยอะเกินไปไม่ได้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  วัดใจไปเลย มันเยอะแล้วถ้าไปห่วง2112ก็ เยอะเยอะไปเยอะไป ถ้าเขาจะมาก็เขาจะต้องมาด้วยตัวของเขาเอง ตกแน่นะฝนนะปะยัก ตกอะไรได้ทุกวันกลางค่ำกลางคืนก็ตก ฝนดีจริงๆ นี่มาจากตรงนี้ ดูให้ดีนะคะ เน้นนะคะ อ่ะ นี่จบ ห่างปก ห่างปก เอ้า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห่างปก จีนปกนะคะ แล้วก็หลงกันอีกแล้ว หลายหุ้นหนูปวดหัว จำผิดจำถูก ไม่ใช่หัว จำผิดจำถูก นี่นะคะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ